โอเคก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผมมาเรามาอยู่หน้าเกมนะครับผมนะมาป่านะครับผมคุณผู้ชมครับผมนะเออวันนี้มีโปรโมชั่นดีๆนะครับผมนะฝาห้าสิบเก้าบาทพี่นะรับไปเลยพี่นะสองร้อยบาทเต็มๆนะครับผมคุณผู้ชมครับมา รับลุยกันนะจ๊ะคุณดูมาเบรกห้ามบัตรนะครับผมนะไหลนอกสิบหมุนไปพี่มาเราจะผ่านไหมเราจะผ่านไหมดูกันเอาไว้นะครับผมคุณผู้ชมครับ let's go สเตเกอร์ สเตเกอร์สิ่งแรกนะครับผมคุณผู้ชมครับมายังไงจ้าคุณผู้ชมมา จัดไปพี่มา นี่ ยังไงจ้าคุณผู้ชมมา โอ้โห คูณสิบสามนะครับคุณผู้ชม มา โอ้โห เว้ยเรานึกว่าตรงครับผมนะไม่มีคำตามไม่ต้องทำถึงครับผมรับทุกธนาคารรับทุกเลยด้วยนะจ๊ะพี่อีกอย่างหนึ่งนะพี่หนึ่งบาทสองบาทฝาดง่ายถอนง่ายนะครับผมนะไม่ต้องพูดเยอะนะครับผมนะเจ็บคอนะพี่นะเออดูกันเอาไว้นะครับผมนะดูก่อนนะครับผมนะผมเล่นยังไงนะจ๊ะ นี่คุย สามสิบห้านะครับผมคุณผู้ชมโอ้โหเอาเลื่อนว่ะ ยังไงจ้าคุณผู้ชมมา จัดไปพี่มาดีครับ โหสิบหกบาทนะครับผมนะคุณหกสิบหกบาทเท่าไหร่ดีครับ เก้าร้อยเก้าสิบบาทสวย แบบนี้แหละมามาป่านะครับผมนะเรียแปดโมงนะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะถ้าพี่ๆคนไหนอยากเล่นอยากตามก็เล่นอยู่ใต้คอมมานเดอร์ก็ไปเล่นก็ไปตามได้เด้อนะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนนะครับผมมา จัดไปพี่มาดีครับมา มายังไงจ้าหนึ่งร้อยสี่สิบบาทมา นี่นี่เจ็ดสิบบาทมา จัดไปพี่มาไปกันยาวๆเลยนะครับผมคุณผู้ชมครับ let's go ดูกันเอานะครับผมนั้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด บาทนะครับผมคุณผู้ชมครับ let's go จัดไปพี่มายังไงจ้าหกบาทมาไปต่อพี่มาแปดสิบบาทมานี่สี่สิบบาทมาจัดไปพี่มาคนแปลกโอ้โหสวยจัดมา หนึ่งพันสิบหก บาทนะครับผมคุณผู้ชมครับ let's go จัดไปพี่มาดีครับเอาเลื่อนว่าแบบนี้แหละมายังไงหกสิบบาทมาจัดไปพี่มาดีครับเอาเลื่อนว่าสามสิบมาโอ้โหคูณแปดอีกแล้วมาดีครับเจ็ดร้อยหกสิบสองบาทนะครับผมคุณผู้ชมครับ let's go จัดไปพี่มาดีครับเอาเรื่องว่ะโอเคคุณผู้ชมครับผมนะผมได้กำไรแล้วนะครับผมนะ สี่พันเจ็ดร้อย นะครับผมนะเออผมใช้เวลาพี่นะไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับผมนะมายังไงยังไงเราต้องสู้ต่อไปนะครับผมนะได้กำไร สี่พัน กว่าพอแล้วนะเออเจ็ดร้อยหกสิบสองบาทนะครับผมนะเออมาไม่ต้องแดกมาม่าแล้วนะจ๊ะคนดูนะเออไปกินหมูกระทะได้แล้วนะจ๊ะได้กำไรมา ห้าพัน กว่านะครับผมนะโอเคคุณผู้ชมครับผมนะเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะครับผมนะคลิปนี้ผมลาก่อนนะครับผมนะถ้าพี่ๆคนไหนอยากเล่นอยากตามก็เล่นอยู่ใต้คอมมานเดอร์อย่าลืมนะครับผมนะโปรโมชั่นมีนะครับผมนะฝาห้าสิบเก้าบาทพี่นะรับไปเลยพี่นะเอ้ยฝาห้าสิบเก้าบาทรับไปเลยพี่สองร้อยบาทเต็มๆนะครับผมคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะครับผมบ๊ายบาย